รถไฟฟ้าจากฝั่งยุโรปที่ราคาดีที่สุดในตลาดวิ่งได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตร สี่ร้อยแปด แรงม้า ให้อัตราการตอบสนองที่รวดเร็วทันใจแล้วประหยัดด้วย วันนี้ผมจะพามาดู Volvo XC สี่สิบ Recharge Pure Electric เป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่ชาร์จเต็มสามารถวิ่งได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตร แล้วที่สำคัญรถคันนี้แรงม้าสูงถึง สี่ร้อยแปด แรงม้า ให้อัตราการตอบสนองที่รวดเร็วทันใจแล้วประหยัดด้วย แล้วยังให้ระบบความปลอดภัยมาแบบครบๆ ทั้งเซ็นเซอร์รอบคัน ระบบช่วยเบรก แล้วยังมี cruise control ถึง Stop and Go สามารถช่วยเราขับได้เลย รับรองว่าปลอดภัยตามสไตล์ Volvo แน่นอน รถคันนี้ระบบไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมด ไฟตัดหมอกก็ยังเป็น แอล อี ดี กระจังหน้าเป็นแบบปิด แต่ไม่ได้สนิทซะทีเดียวยังมีช่องดักลมเข้าไปอยู่นะครับ มีกล้องหน้าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วยังเป็นกล้องที่ชัดเจนมากสำหรับรถ Volvo ครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างครับ เริ่มจากล้อแม็กขอบ สิบเก้า นิ้ว แล้ว Volvo คันนี้ยังเป็น two-tone สีน้ำเงินดำ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถเป็นอย่างมาก กระจกมีไฟเลี้ยวที่ด้านข้างกระจก แล้วกระจกยังเป็นสีดำตัดกับสีน้ำเงินเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถ มีซุ้มล้อสีดำด้านนะครับ อันนี้ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปเพิ่มความสปอร์ตแล้วเหมาะสมกับรถ Volvo คันนี้ครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายบ้างนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายสวยงามมาก เป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ แล้วเห็นป้ายนี้ไหมครับ นั่นคือรถคันนี้เป็นระบบ Twin Motor รถ Volvo XC สี่สิบ มีทั้ง Single Motor และ Twin Motor รถคันนี้เป็น Twin Motor คือมอเตอร์คู่ นั่นคือรถคันนี้คือท็อปที่สุดกับความแรง สี่ร้อยแปด แรงม้าครับ สิ่งแรกที่ผมขึ้นมาบนรถคันนี้แล้วผมตกใจเลยนั่นคือปุ่มสตาร์ทอยู่ที่ไหนครับ ผมหาปุ่มสตาร์ทไม่เจอเจ้า Volvo คันนี้ไม่มีปุ่มสตาร์ทนะครับ สามารถเดินขึ้นมาบนรถแล้วเข้าเกียร์ D ขับออกไปได้เลย ส่วนหน้าจอนะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเช่นกัน เพราะว่าปุ่มทุกอย่างน้อยทุกอย่างนำไปไว้เป็นระบบ touch screen ในหน้าจอหมด ไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือเครื่องเล่นต่างๆ สามารถ touch screen เปิดแอร์ที่หน้าจอได้เลย ด้านหลังกันบ้างนะครับ เรียกว่ากว้างสบายแล้วยังมีช่องแอร์ด้านหลัง มีช่องชาร์จไฟด้านหลังด้วยเป็นหัว Type C นะครับ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon ด้วย เป็นเครื่องเสียงที่ดีมากเมื่ออยู่ในรถฟังสนุกขับเพลินเลยครับเป็นยังไงบ้างครับกับ Volvo XC สี่สิบ เป็นรถไฟฟ้า หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่น่าใช้มากๆจากฝั่งยุโรป มีทั้งความประหยัดความปลอดภัยความสะดวกสบายนะครับ คันนี้เนี่ยออกศูนย์ป้ายแดง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น เลยทีเดียว วันนี้รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โล ผมขายเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นรีบเข้ามาจับจองกันเลยนะครับ ติดต่อได้ที่ช่องทางนี้ได้เลย